ถอดเสื้อสินวล
ถอดทำไมอะจ๊ะอาจารย์
เอ็งอยากได้เสน่ห์ยาแฝดจากข้าก็ต้องลงทุนหน่อยมันต้องลงทั้งตัวทั้งเรือนร่างใครจะได้หลงใครเห็นจะได้รักเอ็งไง
จริงเหรอจ๊ะอาจารย์
ก็จริงอะสิโธ่ของอย่างเงี้ยมันต้องใจถึงหน่อย ไอ้ลาอูมันหายไปไหนวะเนี่ยป่านนี้ยังไม่กลับมาเลย เฮ้ย และไม่มีเพื่อนกินเหล้าเลย ต้องลงนานหน่อย
อะไรเนี่ยอ๋อ
ว้าว
อ๋อ อ๋อ
โอ้โห